สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้ต้อพาเข้าป่าเนาะค่ะ ฟ้ามืดมืด <coughs> ฟ้ามืดครึ้มเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดออกเป็นแถวเลยค่ะ ส่วนแห้งก็แห้งนะคะ ส่วนบ่แห้งก็สิเก็บขึ้นมานะคะพี่น้อง อันใดเอาได้ก็สิเอาคือเก่า เมื่อวานนี้ไปบ้านสวนนะคะพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้ง มัดอันมัดมาเมืองเมืองที่ต้ออยู่น่ะเมืองโอแกงเนาะค่ะ บ่มีฝนจักเม็ดแถมยังแดดอีกตั้งหากค่ะ นี่จ้ะ ดีนะต่อมาเนี่ย กันบ่มานี่สิตายเบิดจะได้หนอเบิ่งก่อน เออ อือฮึ เบิ่งนะจ้ะ ตอนนี้โตนเห็ดเนาะพี่น้องเขาก็อยากออกอยากออกแต่ฝนฟ้าบ่เป็นใจ เบิ่งในหมู่ตายค่ะ ตายถิ่มก็หลาย ต้องสิดึงถิ่มออกไว้ก่อน ดึงกองมาไว้คือเก่า เพิ่นก็ว่าพยากรณ์อากาศฝนสิตกอยู่ฟ้าก็มืดมืด แต่ต้อก็ขอมา หยุมเห็ดจะข้าวก้นต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดีบ่ดีสิหยุมไปตัดบ้านพุ่นล่ะนะพี่น้อง เบิ่งก่อน กันไปตัดบ้านก็สิบ่มีเวลาพักผ่อน <laughs> เห็ดมันแห้งเบิดค่ะพี่น้อง มันเหี่ยวเขาเบิดโลดบ่เคยถืกฝนจักเที่ย คันถืกฝนก็สิเหลืองงามคักเนาะพี่น้องเนาะ คันฝนตกถึงนี่เหลืองงามโพดนะ เหลืองขึ้นทันทีทันใดเป็นสีทองเลยล่ะ เบิ่งนะเขาจะออกเป็นเส้นเป็นสายอยู่ ไปค่ะ เราจะไปดูริมแม่น้ำกันนะคะว่าสิมีเห็ดบ่จ้ะจุดสำคัญของเรา แทนแทนแทนทุกคนจ้า ทุกคนเห็นว่าเนี่ยจ้า ว้าว เป็นของเราแล้ว ทุกคนจ๋า เข้าป่ามากับมันหมานเนาะจ้าเบิ่งแน่จ้า นู่นตรงนั้นเป็นแม่น้ำเลยค่ะป่าน้อยๆดอกค่ะพี่น้องป่าแม่น้ำของเรา จ้า เข้าป่ามาก็หมาเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ไปเก็บกันจ้า ดอกพองามๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง ดอกซ้ำนี่แซ่บแซ่บตัวละจ้า ทั้งหอมทั้งกรอบดีเนี่ย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ตอนนี้เห็ดหน้าแหลกกำลังออกหลายนะจ๊ะพี่น้อง เก็บไปกับพ่อได้ไปกี้สุกอยู่นะจ๊ะ โอ้ยคือมาแห้งแล้งแท้เนาะบ้านข่อยเอ้ย มดแดงเนี่ยพี่น้องกันกัดก็เจ็บเจ็บดีล่ะ มันก็ชอบออกน้ำมองมดแดงคักๆเด้ <laughs> โอ้ยไปนั่งทับ ไปนั่งทับเห็ด เห็ดก็อยากเกิดฝนก็บ่ตก ฝนอุ่นพอเหาะเพแงะอยู่ ฝนขึ้นมาก็ตายถือแดด นะจ๊ะ ตายเบิด ยามใดฝนจะตกก็บ่ฮู้ มืดครึ้มมืดครึ้มอยู่นี่ล่ะบ่ตกจ้าเทียจะว่าไปตกอยู่ไสแน่ จมก่อนเด้อจ้า ช่วงนี้ประสาทกิน บ่เป็นประสาทอย่างนี้ประสาทน้ำข้าวประสาทน้ำสุเนียว <laughs> โอ้ย หยุดยิงสักที แต่ว่าไว้ใจเด้อบ่มีทางไว้ใจ มันทมพนมรุ้งรัก พระราชจักร ไทยเทสุรินทร์ โอ้ยสมองกับไปตะน้ำอันนั้นอัน ทางบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี อัน เอฟ ซี ก็อยากเบิ่งคลิปยาวๆเนาะจ้ะ ส่วนคนเฮ็ดคลิปก็นั่น หาเห็ดยากยากค่ะพี่น้องส่วนสิได้คลิปหนึ่งเนาะจ้ะใช้เวลาโดนอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะที่คลิปต่อเฮ็ดคลิปยาวบ่ได้เพราะว่า มันหาเห็ดยากค่ะ เห็ดมันแห้งตายเบิดแล้วพี่น้อง หายากค่ะเห็ดปีนี้อู้อู้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> หมุนหมุนต้นไม้เห็นผู้ยุเบิ่งแน่อู้งามแท้ ป้าดพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ เพิ่นก็จะเกิดเนาะ หมุนผู้ยุอยู่ รอให้เห็ดออกหลายๆก็เนาะพี่น้องเนาะจังเบิ่งคลิปยาวกันเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปสั้นๆไปก่อนแล้วก็เบิ่งผู้อื่นนำแล้วก็เบิ่งข่าวสารบ้านเมืองเฮานำเนาะจ้า เบิ่งหลายๆอย่าง เบิ่งแนวเครียดแล้วก็มาเบิ่งอันแนวผ่อนคลายเบิ่งต่อเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่น้องขา คลิปสั้นคลิปยาวผสมกันไปเนาะบางคลิปก็สิบกัวบางคลิปก็ยี่สิบยี่สิบกัวไปค่ะ ท่านได้เห็ดสามสิบได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เห็ดมันยังหายากอยู่จ้ะ วันที่สี่นี่ต่อกะสิ เริ่มทำงานแล้วทำไปอีกสองเดือนก็สิได้เสาเห็ดงานเลยดอกจ้ะพี่น้อง ก็สิตกงานนะจ้ะ พักผ่อนร่างกายเถ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะว่ากันไปอีหยังก็ได้ เพิ่นสร้างให้เขาเฮ็ดงานมาแค่นี้ กันมีโอกาสก็สิหาทำงานใหม่กันก็มีต้องหางานใหม่ค่ะกันบ่มีโอกาสหาได้กะ ก็สิหาเก็บเห็ดอย่างเดียวก็สิไปอยู่เมืองไทย จักสี่เดือนห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์เนาะจ้ะ ก็สิเก็บเห็ดพอได้คาเคียงไป อยู่เมืองไทยพักผ่อนร่างกายผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะก็จังซ้ำนี่แหละคนเฮาอะ ฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นห้อยสามีต้องมาเอาเนาะค่ะสามีต้องมานี่เที่ยหนึ่งแล้ว เพิ่นมาเที่ยวนั้นเห็ดกับบ่ทันได้ออกเพิ่นว่า นี่ฝนเริ่มโปะเปะโปะเปะมาแล้วค่ะ นี่เขาก็อยากออกอยากออก โอเคเนาะค่ะพี่น้องขาคลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้สำนีก่อนเนาะจ้า คลิปที่เหลือนิดๆน้อยๆต้อก็สิตัดสะสมผสมกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันใดเหลือนิดๆน้อยๆก็สิมีผสมผสานกันไปอาจจะว่าเป็นมือเดียวกันเนาะค่ะ แต่มือนี้ก็ ขอจบไว้สำนีก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ขา มีดอยู่ใส่โอ้นี่ <laughs> ตรงนี้มันแห้ง เจอกันคลิปหน้าค่ะเป็นกำลังใจให้แนวหน้าแล้วก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ แถวบ้านหมู่บ้านชายแดนของเฮานะคะ ทุกคนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจประจำนะคะพี่น้อง กำลังใจนี่ส่งไปตลอดนะคะ อันไหนพอ ว่ากันได้กับจังหวาเนาะคะพี่น้อง ทาง ส่งไปช่วยเหลือทางอ่า คุณบุ๋มปนัดดาหรือคุณกันจังซี่กะ ถึงสิบ่ได้ซอยมากกะสินิดๆน้อยๆนะคะ บ่ได้ซอยมากแต่ก็ส่งไปนิดๆน้อยๆเพราะไปสมทบกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วยกันไปในทาง เพจของเพิ่นนะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลกันไปถึงจะไม่เยอะแต่ก็เป็นคือน้ำใจที่ ฝากไปให้นะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ